สวัสดีครับ ช่องพี่พรพาเที่ยวนะครับ วันนี้ พากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้พามาชม สวน มะพร้าวน้ำหอมนะครับมะพร้าวน้ำหอม ปลูกได้2 ปีกว่าแล้วครับ เราให้สปริงเกอร์นะครับ ส่งน้ำผ่านท่อนะครับ แล้วก็ให้สปริงเกอร์นะครับผม สวนอาจจะรกหน่อยนะครับเพราะเราไม่ตัดหญ้าครับเอาไว้ให้วัวกินเราเลี้ยงวัวด้วยครับ นี่ น้ำจะเข้าผ่านสปริงเกอร์นะครับ ปลายสายอาจจะไม่แรง นี่อีกแถวหนึ่งนะครับ ก็แรงอยู่ครับ ใช้เวลาครับใช้เวลาเพราะว่าเรา เปิดหลายๆเส้นพร้อมกันนะครับ เสริมด้วย กล้วยนะครับ บางต้นก็2 หัวครับสปริงเกอร์ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของแต่ละพื้นของแต่ละต้นนะครับ กิ่งที่ มันแก่แล้ว ยังไม่หลุดเราไม่ดึงนะครับให้มันหลุดเอง จะให้มันหลุดเองครับ มีกล้วยปรับปลายนะครับผสมกล้วยไปด้วยนะครับ ต้นสายจะแรงครับสปริงเกอร์ ต้นสายหัวจะแรง อันนี้อีกโซนหนึ่งครับ ให้ทีละโซนครับที่ให้น้ำที่นี่ จะไม่สามารถให้พร้อมกัน ทั้งสวนนะครับ เพราะว่า น้ำมาไกลครับน้ำมาไกล อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ มีหัวตันครับ นี่มดเข้าไปทำรังนะครับ สายตัน ต้องแก้ไขนะครับ บางทีสายก็ตันครับ แก้ไขได้แล้วครับ <laughs> บางทีมดเข้าไปทำรังครับไปอุดรู เพราะเราไม่ได้ให้น้ำทุกวันนะครับอาทิตย์หนึ่งสองครั้ง อันนี้แรงครับน้ำแรง เห็นไหมครับ น้ำแรง อันนี้ออกมาแล้วครับมะพร้าว <laughs> น้ำไม่พอครับ ความสมบูรณ์ไม่มี ก็ได้หล่นหมดเหลือไว้ลูกเดียวโอเคครับเรายังไม่ต้องการลูกครับตอนนี้ เราต้องการให้ต้นเจริญเติบโตก่อน นี่ก็โอเค เห็นไหมครับ ดินที่เราปลูกมันเป็นหินผสมดินผสมหินนะครับ หินลูกรัง หินกรวดหินกรวด ต้องใช้เวลาครับ ไม่สามารถที่จะ ให้พร้อมกันได้หมดทุกสายนะครับ ต้องให้ทีละโซนนะครับทีละโซน โซนหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง บางครั้งเราก็ต้องใช้ท่อเสริมเข้ามานะครับ ใช้สายยางเสริมเข้ามา เพื่อที่จะให้น้ำ ได้ทั่วถึงนะครับ อันนี้โซนที่หนึ่งครับโซนที่หนึ่ง โซนที่หนึ่งนะครับเนี่ย โซนที่สองอยู่มุมนี้นะครับโซนที่สอง นี่โซนที่สองยังไม่ให้น้ำครับ โซนที่สองยังไม่ให้น้ำ ดูลักษณะที่เราปลูกเห็นไหมครับ หินจะชัดเลยครับ หิน ใครบอกว่าปลูกที่หินไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ หินจะชัดเลยครับ หินล้วนๆเลยครับเนี่ย ครับดินผสมหินนะครับ โซนนี้ยังไม่ลดนะครับ ยังไม่ลด ดูต้นมันก่อนนะครับ ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะขาดน้ำ เดี๋ยวกลับไปโซนหนึ่งก่อนนะครับ นี่ได้กินแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว <laughs> ใกล้แล้วครับ ใกล้ได้ชิมแล้วครับ เห็นไหมครับ ได้ชิมแล้วครับ ใกล้ได้ชิมแล้ว ให้น้ำไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำไปเรื่อย น้ำผ่านหัวสปริงเกอร์นะครับ โซนนี้จะเป็นฝรั่งนะครับเป็นฝรั่ง ฝรั่งกับมะนาวนอกมะนาวไร้เมล็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ